ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอใครไม่ได้ไปต่อบ้างแมนยูประกาศปล่อย 7 นักเตะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศรายชื่อ 5 นักเตะที่โดนปล่อยตัวออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจบฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ตามอองโตนี่ มาร์กซิยาลและราฟาเอล วาราน 2 ดาวเตะฝรั่งเศสที่มีการยืนยันไปก่อนหน้านี้แล้วมาร์กซิยาลอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังย้ายจากโมนาโกมาอยู่กับทีมตั้งแต่ปี 2015 โดยได้ลงเล่นไป 317 นัดทำได้ 90 ประตู ส่วนวารานที่หมดสัญญากับทีมเช่นกันหลังช่วยสโมสรมานาน 3 ฤดูกาลได้ลงเล่นไป 95 นัด นักเตะอีก 5 รายที่ต้องเก็บข้าวของอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดคือแบรนดอน วิลเลียมส์แบ็กซ้ายชาวอังกฤษที่อยู่กับทีมมานาน 14 ปี ตั้งแต่อายุ 9 ขวบ ชาลีแม็กนีล มาคัส ลอเรนซ์ คีพิมลี่ และทอมฮัตเดอร์ตัน โค้ชควบนักเตะชุดอายุต่ำกว่า 21 ปีขณะที่จอห์นนี่ อีแวนและทอมฮีตัน 2 นักเตะประสบการณ์สูงยังมีการพูดคุยถึงเรื่องสัญญาใหม่ ส่วนโอมารีฟอร์สันปีกดาวรุ่งเสนอสัญญาใหม่ให้แล้ว ด้านเมสันกรีนวูดก็ยังมีชื่ออยู่กับทีมต่อ ผีหวังปาดหน้าชุดขาวเซนโยโร เลอนี่โยโรเซนเตอร์วัย 18 ปีได้รับข้อเสนอจากแมนยูไนเต็ดมูลค่าสูงกว่าเรอัลมาดริดขึ้นอยู่กับนักเตะจะเลือกย้ายมาค้าแข้งกับทีมปีศาจแดงหรือไม่เท่านั้นมาก้ารายงานเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าแมนยูไนเต็ดพยายามกล่อมเลอนี่โยโรเซนเตอร์ดาวรุ่งวัย 18 ปีของลีลโยกสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ขณะที่เรอัลมาดริดโน้มน้าวให้นักเตะปฏิเสธทีมปีศาจแดงเพื่อรอเซ็นกับทีมชุดขาวแบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลหน้าโยโรเหลือสัญญาจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2025 เท่านั้นแต่ลีลยังเรียกค่าตอบแทนจากการปล่อยกองหลังวัย 18 ปีสูงถึง 60 ล้านยูโรท่ามกลางความสนใจของสโมสรใหญ่อย่างเรอัลมาดริด ปารีสแซงต์แชร์กแมงและแมนยูไนเต็ดซึ่งทัพโลสบังโกตระหนักถึงสถานการณ์สัญญาของนักเตะจึงไม่เต็มใจเข้าสู่สงครามแย่งตัวและจะเสนอค่าตัวไม่เกิน 40 ล้านยูโรเมื่อรวมโบนัสแล้ว จากข้อมูลของมาก้าระบุว่าแมนยูไนเต็ดยินดีตอบสนองความต้องการของลีลและเสนอราคาสูงกว่าเรอัลมาดริดในข้อเสนอถึงโยโรแม้ว่านักเตะจะชื่นชอบทีมชุดขาวก็ตามแต่หากทีมปีศาจแดงสามารถกล่อมนักเตะย้ายไปเข้าสังกัดได้ต้นสังกัดของนักเตะก็พร้อมเปิดไฟเขียวให้นักเตะย้ายสู่เวทีพรีเมียร์ลีกเช่นกันเรอัลมาดริดยังคงติดต่อกับโยโรอยู่ในปัจจุบันและแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับเขาทีมชุดขาวยังได้กำชับให้แนวรับวัย 18 ปีปฏิเสธข้อเสนอที่ดีกว่าจากแมนยูไนเต็ดหากเขาต้องการร่วมงานกับแชมป์ยุโรป 15 สมัยในอนาคตตามรายงานระบุว่าโยโรได้เป็นหนึ่งในผู้ชมที่เห็นแมนยูไนเต็ดฉลองแชมป์ เอฟเอ คัพหลังจากพลิกโค่นแมนซิตี้ 2-1 ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนจนถึงตอนนี้นักเตะยังไม่ตอบรับข้อเสนอจากทีมปีศาจแดงแต่ยังต้องติดตามกันต่อไปว่าแนวรับวัย 18 ปีจะเปลี่ยนความคิดในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ เจ๋งจริงคอบบี้ไมนูถูกโหวตเป็นแข้งยอดเยี่ยมถ้วย FA ครับ คอบบี้ไมนูกองกลางดาวรุ่งคนเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับการโหวตจากแฟนบอลให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของศึก เอฟเอ คัพประจำฤดูกาล 2023-2024 เมื่อวันพุธที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมา ดาวเตะชาวอังกฤษวัย 19 ปีมีส่วนสำคัญช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผงาดคว้าแชมป์ เอฟเอ คัพซีซั่นล่าสุดมาครอง โดยทำ1ประตูในเกมรอบชิงชนะเลิศที่ทัพปีศาจแดงเบียดชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับร่วมเมือง 2-1 เมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วสำหรับไมนูก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดได้อย่างงดงามในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยลงเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมทุกรายการ 32 นัดทำได้ 5 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ หอกหมาป่าอัปเดตอนาคตหลังมีข่าวแมนยูเตรียมทุ่มทุนคว้าตัวมาร่วมทีม มาทิอุส คุนย่ายืนยันว่าเขายังคงแฮปปี้กับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ต้นสังกัดปัจจุบันหลังมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจ โฟกัสของผมคือการพักผ่อนและใช้เวลากับครอบครัวให้คุ้มค่าที่สุด คุนย่ากล่าวกับโกลโบเอสปอร์เต้ผมยังมีความสุขมากๆที่วูฟโฟกัสตอนนี้คือการมีฤดูกาลที่ดีขึ้นและช่วยเหลือสโมสร เพราะนั่นคือความประสงค์ของพระเจ้า ผมจะเดินในเส้นทางนี้ต่อไป แมนยูสนใจดาวเตะวัย 25 ปี ซึ่งเชื่อว่ามีค่าตัว 60 ล้านปอนด์หลังโชว์ฟอร์มน่าประทับใจยิงไป 12 ประตูในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยการที่อองโตนี่ มาร์กยาวหมดสัญญาดังนั้นตอนนี้ปีศาจแดงเหลือเพียงราสมุส ฮอยลุนและมาคัส แรชฟอร์ดเท่านั้นที่เล่นหน้าเป้าได้ แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าต้องการเซ็นสัญญาคว้าตัวกอนซาโล อินาเซโอกองหลังสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีม กองหลังรายนี้มีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมโดยช่วยให้สปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์ลีกสูงสุดโปรตุเกส มันเป็นหนที่ 2 ที่เขาคว้าแชมป์และจากฟอร์มนั้นก็ทำให้อินาเซโอกลายเป็นแกนหลักของทีมชาติโปรตุเกส โดยเขามีชื่ออยู่ในทีมเบื้องต้นของโรเบโต มาร์ติเนสสำหรับลุยศึกยูโร 2024 และยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะคว้าตัวเขาตามรายงานจากโอโชโกผีแดงไล่ล่าอินาเซโอมาระยะหนึ่งแล้วและอาจจะดำเนินตามแผนต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตำแหน่งของเอริค เทน ฮากลิเวอร์พูลก็สามารถแข่งขันกับยูไนเต็ดในการเข้าหาเซตแบ็กรายนี้ขณะที่อาร์เซนอลก็มีข่าวลือว่าจับตามองเขาเช่นกันสปอร์ติ้งลิสบอนมีแนวโน้มที่จะตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ 51 ล้านปอนด์และยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะตอบสนองต่อราคานั้นเนื่องจากพวกเขาต้องการตัวแทนของราฟาเอล วารานที่จะออกจากทีมเมื่อสัญญาของเขาหมดลงในปลายเดือนนี้เชฟโว ชโลวากองหลังเชลซีก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายเนื่องจากเขาเหมาะสมกับนโยบายใหม่ในทีมโอลด์แทฟฟอร์ด เซอร์จิม แรตคลิฟเจ้าของร่วมผีแดงต้องการซื้อผู้เล่นที่อายุน้อยกว่า 25 ปีเท่านั้นและไม่ต้องการสตาร์ที่มีอายุเยอะแต่ระยะเวลาการใช้งานน้อย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังหารือเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับจอห์นนี่ อีแวนและทอม ฮีตันที่อาจเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันการปล่อยตัวอองโตนี่ มาร์กซิยาล ราฟาเอล วาราน และแบรนดอน วิลเลียมส์ที่หมดสัญญาสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ทั้ง 3 คน ขณะเดียวกันกำลังเจรจาสัญญาใหม่กับอีแวนและฮีตันการพูดคุยเรื่องอนาคตและสัญญาฉบับใหม่กับอีแวนและฮีตันยังคงเปิดกว้าง ขณะที่โอมารี ฟอร์สันดาวรุ่งที่กำลังจะหมดสัญญาก็ได้รับสัญญาฉบับใหม่แล้วเช่นกัน มาร์กซิยาลกับวารานประกาศอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว และมีการโบกมือให้กับแฟนๆในเกมสุดท้ายของฤดูกาลที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ขณะที่วิลเลียมฤดูกาลที่แล้วถูกปล่อยตัวไปเล่นกับอิปสวิชทาวน์ในสัญญายืมตัว ก็จะหมดสัญญาอำลาทีมเช่นกัน ผีส่ง2ผอ.เปิดอกคุยอนาคตซานโช ESPN รายงานโดยอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าววงในระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการพูดคุยกับซานโชเรื่องอนาคต ก่อนตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรในช่วงซัมเมอร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมอบหมายหน้าที่ให้เจสันวิลคอกผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคกับแมตต์ฮากรีฟผู้อำนวยการฝ่ายเจรจาฟุตบอลเป็นคนหารือกับซานโชแบบเปิดอกตัวต่อตัวก่อนจะตัดสินใจว่าจะให้กลับมาอยู่ในทีมต่อในฤดูกาล 2024-2025 หรือจะขาดในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ถึงตอนนี้การย้ายทีมยังดูเหมือนจะเป็นผลลัพธ์ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดแม้อุปสรรคสำคัญคือเรื่องค่าตัวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งเอาไว้ที่ 50 ล้านปอนด์รวมถึงค่าเหนื่อยนักเตะที่สูงลิ่วแม้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีความปรารถนาที่จะเก็บซานโชเอาไว้ใช้งานต่อไปในฤดูกาลหน้าแต่การทำได้เพียงยื่นข้อเสนอยืมตัวตลอดซีซั่นหน้าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่แมนยูไนเต็ดจะตอบตกลงขณะที่ซานโชดูเหมือนว่าจะเปิดใจกลับมาพิสูจน์ตัวเองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ต้องเป็นกรณีที่สโมสรปลดเฮดโค้ชเอริค เทน ฮาก อภัยหรือยังผ่านมา 18 ปีจอห์น โอบีมิเกลเผชิญหน้าป๋าอีกครั้ง อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติไนจีเรียเปิดเผยถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเองว่าเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันให้อภัยเขาแล้วหลังจากเรื่องราวผ่านมาได้ร่วมๆ2ทศวรรษเดิมทีมิเกลได้ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2005 ถึงขั้นมีภาพสวมเสื้อรอเปิดตัวทางการจนกระทั่งทีมสิงห์บลูปาดหน้าดื้อๆพร้อมยอมจ่ายเงินค่าชดเชย 12 ล้านปอนด์ด้วยกันว่ากันว่าณตอนนั้นเฟอร์กี้จ้องหน้าทะมึงทันทีเมื่อได้เจอกับกองกลางเจ้าปัญหาแต่ล่าสุดทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันระหว่างไปชมนัดชิงแชมเปี้ยนลีกที่สังเวียนเวมบลีย์มันดีเหลือเกินสำหรับบอสที่ให้อภัยผมในที่สุดหลังจากผ่านเวลามายาวนานมิเกลวัย 37 ปีกล่าวถึงเซอร์อเล็กบนวัย 82 ผ่านสื่อทอล์กสปอร์ตเขาพูดถึงเรื่องนั้นขึ้นมาบ้างระหว่างอาชีพโค้ชมันเหมือนกับแกเป็นคนที่หลุดมือฉันไปสินะแต่เขายังคงเป็นคนน่ารักและบนวัย 82 ปีต้องบอกว่าเขายังแข็งแรงผมบอกเขาว่าเราอยากจะมีคุณอยู่ด้วยตราบเท่าที่พวกเราจะทำได้แล้วเขาก็บอกประมาณว่าฟังนะนายหลุดมือฉันไปแต่นายก็มีเส้นทางอาชีพที่สุดยอดกับเชลซีฉันไม่ได้พูดอะไรผิดไปหรอกนะแต่ฉันให้อภัยนายแล้วล่ะอดีตแข้งเชลซีชุดแชมป์แชมเปี้ยนลีกสมัยแรกเมื่อปี 2012 ร่ายยาว รูนี่เผยเคยโดนสั่งเก็บในสนามซ้อมเหตุขอย้ายออกจากแมนยูเมื่อปี 2010 อดีตดาวยิงทีมปีศาจแดงอย่างเวนรูนี่ออกมาเปิดเผยว่าตัวเขาเคยโดนเพื่อนร่วมทีมอย่างพอล สโคเข้าปะทะหนักจนได้รับบาดเจ็บในการฝึกซ้อมหลังเจ้าตัวยื่นเรื่องขอย้ายทีมเมื่อปี 2010 หลังมีปัญหากับทิศทางของสโมสรในตอนนั้นซึ่งเพิ่งเสียแชมป์พรีเมียร์ลีกปีล่าสุดให้กับเชลซีในฤดูกาลก่อนหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะเสียนักเตะคนสำคัญอย่างคริสเตียโน โรนัลโดและคาร์ลอส เตเบสไปหมาดๆสตาร์ชาวอังกฤษซึ่งหมดไฟกับทีมในตอนนั้นจึงยื่นเรื่องขอย้ายทีมโดยแจ้งกับบอร์ดบริหารว่าตนจะไม่ต่อสัญญาเพราะอยากย้ายออกไปที่อื่นมากกว่าซึ่งการกระทำดังกล่าวทำให้เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพรวมถึงรูนี่ก็รู้สึกว่าเพื่อนร่วมทีมไม่ชอบที่เขาตัดสินใจแบบนั้นด้วย เท่านั้นไม่พอรูนี่บอกว่าหลังจากเขาแสดงความจำนงขอย้ายทีมไปไม่นานอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างพอสโคก็จัดหนักใส่เขาในการฝึกซ้อมทันทีซึ่งเป็นการเข้าปะทะที่รุนแรงและน่ากลัวมากรูนี่ยังกล่าวติดตลกอีกด้วยว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันต้องเป็นคนสั่งให้สโคทำแบบนั้นแน่ๆมันเป็นวันที่โค้ชให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงเรื่องที่ผมต้องการย้ายทีมดังนั้นผมเชื่อว่าเขาต้องแอบไปคุยกับสโคมาก่อนอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามเพียง2วันหลังจากรูนี่ประกาศว่าอยากย้ายทีมเขาเปลี่ยนใจต่อสัญญากับทีมปีศาจแดงออกไปถึง5ปีซึ่งเขาก็ได้คำมั่นสัญญากับแฟนบอลว่าจะขอโอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งด้วยอย่างไรก็ตามเจ้าตัวยังไม่สามารถลงเล่นได้ทันทีเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่พอสโคฝากไว้ให้กับเขาแต่หลังจากเจ้าตัวกลับมาลงสนามได้ในเดือนถัดมาเขาก็ระเบิดฟอร์มพาแมนยูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในฤดูกาลนั้นและเดินหน้าระเบิดตาข่ายจนกลายเป็นตำนานให้ผู้คนจดจำจนถึงทุกวันนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ